สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้และก็ฮอสโซนโซ วันนี้เราคุยกันเรื่อง
อาการบาดเจ็บของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันครับ
สนับสนุนโดย Suzuki Triple Bonus Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Body Bag เลซูกาหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
เป็นไงบ้างครับความคืบหน้า เพราะตอนนี้ แหมนักเตะหลาย ๆ ทีมไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะ นิวคาสเซิลนี่ก็เจ็บเยอะนะมันมีตัวเลขอยู่แมนยูนะต่างๆนะครับแล้วก็มาลิเวอร์พูลเราก็จริง
ครับ
ๆ ถ้ายอดรวมก็เยอะเหมือนกันนะ
ตอนนี้ยอดรวมของลิเวอร์พูล8 คน ส่วนมากสุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็คือนิวคาสเซิลโหโดนเป็น10เลยอ่ะ
ใช่ สินี่เขา10 บวกอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีคนที่เจ็บแล้วก็หายแล้วก็เจ็บอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เอาที่ไม่ได้ลงเนี่ย8
ครับ
คนก็หนึ่งในนั้นคือแอนดี้โรเบิร์ตสัน
ใช่ครับก็เขาเจ็บไหล่ตั้งแต่ช่วงทีมชาติเมื่อตอนเดือนตุลา
ฟีฟ่าเดย์ที่แล้ว
ใช่ใช่
ตอนมาถึงฟีฟ่าเดย์นี้ก็ยังไม่หาย
แล้วคือด้วยอาการ
ต้อง
สภาพที่เขาเจ็บอะมันไม่ได้กลับมาในเร็ววันนี้แน่นอนอะ
เขาผ่าไปแล้ว
ผ่านไปแล้วด้วย
ผ่าตัดไปแล้ว
ครับแล้วก็มีภาพที่เขาออกมา สู่สาธารณชนครั้งแรก
เป็นไงบ้าง
ก็คืออาการยังเขาไม่ค่อยดีอะพี่หนุ่มก็คือแบบ เขายังยกแขนได้ไม่เต็มวงสวิงเท่าไหร่ก็คือยกได้แค่แขนล่างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องของการกลับมาอะไรเงี้ยล็อบบัวบอกก็ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้เขาก็ยอมรับว่ามันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ซึ่งแน่นอนแหละตรงไหล่มันเป็นข้อต่อแล้วมันต้องใช้ในการเยียวยาแล้วเขาเพิ่งผ่าตัดมามันก็ต้องแบบมีฟื้นฟูทำกายภาพช่วงนี้ก็คือ
ใช่
มันอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการกายภาพมากกว่า
Rehability
ใช่ครับ
ขั้นตอนนั้นยังไม่ได้ลงมาซ้อม
ใช่โอ้โหแค่ผมว่าแค่เดินเอาวิ่งแค่วิ่งเหยาะๆก็เจ็บแล้วนะมันสะเทือนนะพี่หนุ่มคนที่เจ็บอะไร
<laughs> ใช่ไม่ได้ก็ต้องให้ร่างกายพร้อมก่อน
ใช่ครับ
พอร่างกายพร้อมหัวไหล่สามารถจะเหวี่ยงแขนหมุนแขนอะไรได้
อืม
ขั้นต่อไปก็ เดินวิ่ง
ครับ
วิ่งก็วิ่งแบบ เบาๆจ็อกกิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังไม่ถึง
ตอนนี้ก็คือรักษาร่างกายอยู่แต่ว่าผ่าตัดอะไรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ได้เห็นภาพได้เห็นแขน ใช่ไหมลงไปแขนซ้ายใช่ไหม
ลงไปไหล่ขวา
ไหล่ขวาที่
ไหล่ขวาหลุด
โดนประตูไอ้ซีมอนอูไนซีมอนทับ
ครับผม
แต่สกอตแลนด์ก็เข้ารอบไปแล้วนะครับพอเสมอกับนอร์เวย์ก็เข้ารอบตามสเปน
อืม ครับผม
เป็นไปยูโรแน่นอนก็เป็นปัญหาของลิเวอร์พูลอีกแล้วฮะนักบอลไปยูโรเนี่ย
ครับ
<laughs> ล็อบโบว่าถ้าหายทันเนี่ย
แล้ว
ก็หายทันอยู่แล้วล่ะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไร ตอนนี้เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดใช่ไหม
ลิเวอร์พูลนะ ใช่ครับพี่หนุ่มเขาก็บอกว่าเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะกลับมาแน่ๆนะแต่อาจจะช้าหน่อย คือต้องมั่นใจทุกอย่างก่อนนะว่ามันเป็นไปตามที่วางแผนที่วางไว้การผ่าตัดเนี่ยประสบความสำเร็จ ที่สำคัญเนี่ยก็คือไม่มีภาวะแทรกซ้อนเลยมันผ่านไป3สัปดาห์แล้ว
อืม
ช่วงนี้ก็คือทำกายภาพกันแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์
อืม
ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปแบบตามที่ต้องการแล้วหวังว่าจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คือล็อบโบเองก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่พยายามไปหงุดหงิดอะไรกับเรื่องของอาการบาดเจ็บเพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้แบบมันยิ่งเครียดอ่ะ
อืม
ซึ่ง เขาต้องมานั่งปรับวิธีคิดให้ใจเย็นๆรวมถึงเป้าหมายแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ว่า มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
แล้วก็ยังไม่ได้มองไปไกลนะเขามองแค่นั้นแหละดูทีละสัปดาห์สัปดาห์แล้วก็ พยายามฟื้นฟูต่อไปแล้วก็พยายามจะไม่เร่งให้ตัวเองเนี่ยกลับมาโดยไว
มีเวลาของมันนะมีเวลาในการ
ใช่ครับ
ฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นของตัวเองนะ
อืม
ไม่ มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องอดทนหน่อย
ครับ
ใจก็อยากลงไปช่วยเพื่อนร่วมทีม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันบางทีนักบอลมันอาจจะหงุดหงิดได้นะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เล่นอ่ะ
อ๋อ
ก็อยู่กับบ้านบางทีก็อาจจะมาสนามมาดูมาเจอแพทย์เจออะไร นะฮะแล้วก็ การควบคุมตัวเองสำคัญเลยนะ
ครับ
จะนอนจะเข้าห้องน้ำอะไรโอ้โห มันไม่ง่ายเลย
มันขยับเขยื้อนไม่ได้100%อ่ะเออ
แล้วก็ต้องเดินเหินอะไรก็ต้องแบบสเปะสปะไปเดินชนนู่นชน <laughs> ลื่นล้มอะไรเงี้ยเอายุ่งอีก
โอ้โห โอ้โหมันสวยเกินแล้วเล่นหรอ
แบบมันไม่ได้เลยเรื่องพวกนี้มันต้องเห็นใจนะ
ครับ
นี่ก็ล็อบโบ้เนี่ยชัวร์ๆแต่ว่า ช่วงที่เราอัดคลิปเราก็ต้อง ส่งใจไปทางอเมริกาใต้ด้วยว่าขอให้กลับมาอยู่ในสภาพครบๆนะฮะ
คือกลับมา
โอ้โห
ขอให้แบบ ไม่มีใครเจ็บเพิ่มอ่ะไม่ว่าจะทั้งอเมริกาใต้หรือยุโรปตอนนี้แหละ โอ้ล่าสุดสโบสไลน์ก็เฉลิมฉลองเข้ารอบสุดท้ายเหมือนกันนะ
ฮังการี
ฮังการี
เห็นแหมดื่มไม่รู้ดื่มเยอะหรือเปล่านะเห็นดื่มโชว์เลย
หนึ่งหมดขวดเลย
<laughs> หมดแก้วหมดแก้วฮะสปอร์ตไลน์ไม่ใช่ hangover มาอีกนะ แล้วฝั่งอเมริกาใต้มันจะเดินทางด้วยไงปัญหาคือ
อืม โอ้
พวกแล้วลุยดีอาร์ตอะไรพวก <coughs> ดาวินนูเยสก็โชว์ฟอร์มอีก
โหฟอร์มดีแล้วนะสองคนนี้เนี่ย ดีอาร์ตนี่ก็โขกสองลูก
สงสารเบเกอร์ ดันมาเล่นนัดนี้ไง
ปกติต้องเป็นเอเดซอน
แทน เฮ้ยมันรู้กันหรือเปล่าวะกับแมนซิตี้อ่ะ ไม่อยากคิดเลยอ่ะถ้าเป็นเอเดซอนนี่
<laughs> มันจะแบบ
ข่มขวัญก่อนนะเฮ้ย
ข่มขวัญหน่อยนะ
นี่อยู่ๆเขาสลับกันเล่นอยู่แล้วคู่นี้ใช่ไหมครั้งเที่ยวที่แล้วเป็น
อืมใช่ ไอ
ไอเอเดซอน
ใช่ครับ
เที่ยวนี้ลุยดิอาร์ตมงเข้าไป2ลูกเลย โอ
เออ้
แต่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนี่เขา หลังจากชนะบราซิลแล้วเขาก็เอาเครื่องบินเจ็ตไปรับพ่อแม่มา เบอร์ซี่ไซด์เลย
ก็จะอยู่ยาวถึงช่วงคริสต์มาส
อยู่ฉลองคริสต์มาสเลยเขาเจอพ่อแม่แล้วก่อนแข่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วตอนนี้คือเอาไปรับมาเลยมาให้มาอยู่แบบมันสร้างขวัญกำลังใจกับลุยดิอาร์ต
อ่า
จะได้มี พลังใจในการเล่น
โกวันนั้นเต็มที่ดีอาร์สโขกสองลูกพ่อเขาก็ไปดูในสนามด้วย
ร้องไห้นะ
โอ้โหแบบ
โอ้พ่อก็ร้องไห้แบบ คนเป็นพ่อนะ
คือ
ลูกก็ปั้นลูกชายจนเป็นนักบอลระดับตอนนี้ก็ต้องใช้คำว่าเป็นระดับโลกแล้ว world class ทุกคนรู้จักหมด
ใช่ครับ
นะครับ
ก็แมนซิตี้พี่หนุ่มไอ้ล่าสุดฮาลันก็ถอนนอร์เวย์นัดที่สอง แต่สื่อเขาก็หลายคนอ่ะเขาเชื่อแหละว่าไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ไม่ สื่อเพราะว่านอร์เวย์ตกรอบไปแล้ว
อ่าใช่
คือนอร์เวย์มีเส้นทางเดียวก็คือไปเส้นทางเพย์ออฟ
เพย์ออฟครับ
ในฐานะอันดับ3ใช่ไหม แต่ว่าก็ต้องดูไปดู ranking ไปดูอะไรกันอีกทีใช่ไหม
ครับ
ว่าติด top หรือเปล่า12ทีมหรือเปล่าแต่ว่า วันเสาร์พอดีเลยเจอลิเวอร์พูล
อืม
ก็ พร้อมแหละไม่ต้องพูดหรอกผมว่าลงพี่ว่าลงอยู่แหละ ไม่น่าพลาด
คือก่อนเกมอย่างเงี้ย แมนซิตี้ชอบมีข่าวปล่อยออกมาว่าให้นักเตะเจ็บนู่นเจ็บนี่
จะมีเนธานอาเก้ ของเนเธอร์แลนด์
อ่า ครับ
นัดล่าสุดที่ชนะไอร์แลนด์ก็ไม่ได้ลงนะเจ็บ ใช่ไหม
อ๋อครับ
ก็เขาว่าใช้ฟันไดไปเต็มเต็มเหนียวนะครับกาโป้ ลิเวอร์พูลนี่แล้วพาร่าก็ไปหยิบยิงกี่ลูกนะ4 ลูกเลยเหรอ
สี่ลูก แล้ว
คือแบบไปโชว์ฟอร์มดีในฟุตบอลทีมชาติกันหมดเลย
โอ้แบบคือใส่เต็มที่เลยอ่ะแบบโอ้เล่นกันแบบโอ้ลืมตาย
แล้วมัน เดี๋ยวว่าเจอแมนซิตี้วันเสาร์แล้วเตะเร็วด้วยทุ่มครึ่งนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาถึงวันพฤหัสนะพวกอเมริกาใต้
โอ้ใช่ แล้วมีเวลาสอง
วันศุกร์วันเดียว
มีเวลาแค่วันเดียว
วันศุกร์ก็คือ recovery
แค่นั้นอ่ะไม่ได้ทำอะไรมากหรอก
เบาๆ โอ้ขอไปครับแหม ก็ สภาพทีมเนี่ยมันก็มีความต่างกันไม่มากแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มันมีนักเตะไปอยู่อเมริกาใต้ หลายคนไง
ครับ
แม็กก้าอีกอะ
อืม
เล่นกับเจน่าก็ โดน
โดนไป 2-0
<laughs> โดนลูกไวจัดเข้าไป
คาบ้านอีก
โดนดาวิน
แล้ว เจอบราซิลอีกนะในวันพุธตอนเช้าเนี่ย
เนี่ยบราซิลกำลังแบบโอ้โหแม้ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่แบบสถานการณ์บราซิลก็ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ชนะมา3เกมแล้วอะ
ใช่
บราซิล
วินิซิอุสเจ็บเนย์มาร์เจ็บก็หายไป2 คนแล้ว
ใช่
วินิซิอุสนี่เรอัลมาดริดกระเทือนไปแล้ว
โอ้โหน่าจะ2-3 เดือนด้วยวินิซิอุส
เพราะฉะนั้น เอาว่าแมนซิตี้เนี่ยนักเตะที่เล่นอเมริกาใต้ก็มีฮูเลียนอัลบาเรสกับเอเดซอนก็ไม่ได้เล่นด้วย
เอเดซอนถอนไปก่อนเลยถอนก่อนใครเพื่อนเลย
เนี่ย ไม่มันเป็นรองอะลิเวอร์พูลทีก็ เข้าใจเจอร์คล็อปนะเขาก็ทำงานแบบซื่อๆไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ <laughs> ก็
<laughs> เออใช้คำนี้ดีนะพี่หนุ่มซื่อๆแบบคนซื่อๆ
ไม่มีเล่นแพรวๆซื่อๆ
เออ
นะครับแบบบางทีของมันเนี้ยทีมที่มันฟุตบอลมันใกล้เคียงกันนะได้เปรียบกันนิดนึงมันก็ต้องเอา
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือความได้เปรียบของมาตรฐานฟุตบอลที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยถ้ามันมีเนี่ยมันมีสิทธิ์ชนะเลยมันเป็นชนะกันด้วยรายละเอียดเล็กน้อย
อืม ครับ
นักเตะพร้อมกว่าแค่นั้นเอง
อ่า แล้วล่าสุดคายวอลเกอร์เขาออกมาพูดนะว่าเขาพร้อมมากเลยในการที่จะเล่นลงเล่นวันเสาร์เนี่ยเพราะว่า วิทยาศาสตร์การกีฬาของแมนซิตี้ดีแต่ต่อให้เล่นกับทีมชาติมาสองนัดเขาก็พร้อมเสมอที่ต้องเล่นเกมแรกอะไรเงี้ย
ครับครับ ก็แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบเหมือนสวนทางกับเจนคอปซึ่งไม่พอใจโปรแกรม
อ่า อ่าใช่ใช่
ลิเวอร์พูลหลังฟีฟ่าเดย์มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สามรอบที่สามแล้วเนี่ย
นี่เขาบอกรวมไป10 กี่ครั้งอะ10
เกมแรก
กว่าครั้งแล้วไหม
มากสุดเลยครับพี่หนุ่ม 12ครั้ง
12 13 ครั้งอะไรใช่ไหม
ทีมอื่นที่ตามมาคือ6 ครั้งนะ
มองในแง่บวกก็คือลิเวอร์พูลออกจอเยอะ ก็จะได้ตังค์เยอะในส่วนนั้นใช่ไหม
จบ ครับ อ่า
มีคนเรียกว่าเรตติ้งดีไงพอ
อืม
ผลงานดีก็ได้ออกจอบ่อยนะ
อืม
ก็เรื่องของเอ็ดดี้โรเบิร์ตสันก็ขอให้หายวันหายเร็วๆนะครับ
ครับ
ก็เรารอดูภาพการมาซ้อมแบบ การเรียกฟิตเนสกลับมา
อ่า
ถ้าภาพนั้นมานี่ก็ นั่นคือใกล้แล้วกระบวนการนั้นมาแล้ว
ครับ
ใกล้ที่จะเข้ามาเล่น
แล้วก็เรื่องแบ็กซ้ายตอนนี้เราก็ต้องใช้ คอสตาสซิมิกัสไปก่อนนะ
ไหวไหมเนี่ยเจอแมนซิตี้เนี่ย
คือตอนนี้มันเป็นคำถามว่าจะใช้โจโกเมสหรือว่าใช้ซิมิกัส
คือว่าไอ้วันนั้นเนี่ยโจเมสไม่พร้อมด้วย
ที่จะเจอ
ล่าสุดก่อนที่จะฟีฟ่าเดย์ถูกป่ะ
อ๋อ ครับผมที่เจอไอ้เบนฟอร์ด
ใช่ไหมโกเมสไม่มีชื่อเพราะเจ็บเล็กน้อยเจ็บอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ครับ อืม
เราก็คิดว่าตอนนั้นซิมิกาเล่นบอลกลางสัปดาห์แล้วมันเล่นไม่ได้เรื่องเลยโดนด่าเยอะใช่ไหม
อ่า
ไม่น่าจะได้ลงปรากฏได้ลง
แต่ได้ลงเออ
แล้วโอเคเล่นดี2 แอสซิสต์
ก็ เอาจริงๆนะถ้าไม่มีสองแอสซิสต์ก็ไม่ถึงกับขั้นดีมากเท่าไหร่นะ
ได้เรื่องคะแนนในนี้เรื่องคะแนนเกมลุก
เรื่อง ในเรื่องของคะแนนเกมรุก
เกมรับเหมือนเดิม
เกมรับก็
เสียบอลวิ่งตามต๊อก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 
ยัง ต้องหวัง ต้องแบบเอาใจช่วยอ่ะ
นี่เจอฝั่งขวาน่าจะเจอไม่รู้มันจะเอาโดกูหรือฟิลโฟเดนมาเล่นนะเป๊ปก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะ
เออแต่ถ้าใช้โจ้โกเมสภาพที่เราเห็นปีแล้วที่เอาฮาลันอยู่ก็อยากให้กลับมาเหมือนกันนะแต่ทีเนี้ยถ้าเขาลงอ่ะแน่นอนก็ต้องเป็นแบ็กซ้ายแต่ต้องไปเจอกับโดกูโฟเดนนะ
โอ ใช่ แบ็กซ้าย
ก็หวังว่าองค์ลงอีกรอบแล้วกันแต่ฮาแลนด์ไม่เคยยิงลิเวอร์พูลได้นะครับบอกไว้ก่อน
ใช่ใช่
เออ
แต่แมนซิตี้เขาไม่ได้มีฮาลันคนเดียวไง
ปีนี้มีเพียบเลยนะโดกูอาวาเลส
<laughs> โอ้
โฟเดนอีก
แต่โดกูนั้นเจอเชลซีก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเจอเอลิสเจมดักอยู่หมดเลยเก็บอยู่เลย
เออ ต่างจากที่เขายิง1 จ่าย 4มากเลยนะที่เจอเชลซีใช่ครับ
ต่างจากนัดก่อนหน้านี้ ก็หวังว่ามันเป็นเกมใหญ่แล้วแมนซิตี้ตอนนี้ฤดูกาลนี้เล่นเกมใหญ่มีปัญหานะ
เออใช่ใช่
เจอเซนอนก็แพ้ใช่ไหม
ครับ
มาเจอเชลซีนี่เป็นไงเสมอแบบสุดมันแล้วโดนยิงไป4 เม็ดอ่ะ
ก็คือไม่ใช่ภาพปกติที่เราเห็นแมนซีชุดนี้โดน่นะ
ใช
อืม
อ่ะเดี๋ยวก็รอดูว่าเจอทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนะครับ
ครับผม
เราก็จะมั่นใจมากน้อยขนาดไหน
ครับ
ก็ว่ากันไปนะฮะวันเสาร์นี้
อ่า ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ล็อบโบ้ด้วยแล้วกันให้หายเจ็บกลับมาโดยไวเลยครับ
ครับ กลับมาเร็วๆครับ
ก็ช่วงท้ายรายการนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคู่มือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับนอกจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยังมีบุนเดสลีกากัลโช่เซเรียอารวมถึงลาลิก้าสเปนด้วยนะครับก็หาซื้อกันได้ที่อาลาดินออนไลน์นะครับ
ก็ฝากนะครับสยามกีฬาเดลี่นะครับรายการกีฬาออนไลน์นะครับทางช่อง Siamsport YouTube Channel นะครับพบกับคุณกุยพี่โยธินคุณต่อคุณกุ๊กกิ๊กคุณพิชชี่นะครับประเด็นกีฬาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับและท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
Suzuki Triple Bonus Deal Suzuki จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้สุดพิเศษให้สูงสุดถึง3ต่อ ต่อที่ 1 ผ่อนสบายๆเพราะ Suzuki ช่วยผ่อนนาน สูงสุดถึง2ปี ต่อที่ 2 มอบส่วนลดเพิ่ม 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ต่อที่ 3 มอบดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันแคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเองเช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักและลวงเงิน สินค้าถูกเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุเภทภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
ขอขอบคุณนะครับ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรก ที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัว ในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด 10,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon 300 ราคา 129,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด 10,000 บาท ฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามที่สถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha-volantis.com YouTube youtube.com/alphavolantis หรือโทร 02 079 1865 Facebook Alpha Volantis ขอขอบคุณ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป่องนี้ต้องลองเลย
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ